สวัสดีค่ะเด็กๆ เช้านี้เรามาเจอกันแล้วนะด้วยความสดใสนะคะ เด็กๆตั้งตัวตรง โอเคอ่ะตั้งมือ เราศึกษากันหน่อยนะพร้อมนะมือ ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือโอเคอ่ะเอามือวางไว้ที่ตักกันเมื่อเช้าเด็กๆทานข้าวมากันไหมคะ ทานข้าวนะคะหรือก๋วยเตี๋ยวหรือสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าอาหาร เขาเรียกว่าอาหารนะคะอาหารดีมีประโยชน์วันนี้คุณตั๊กก็มีอาหารหรือสิ่งที่เรากินได้มาให้เด็กๆดูอ่ะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่ะอันนี้คืออะไรคะ เลเป็นขนมนะคะ ทำมาจากมันฝรั่ง อ่ะอันนี้อะไรคะ ข้าวสวยนะคะข้าวที่เราทานกันทุกมื้อ อันนี้อะไรคะ นมนะคะอันนี้เป็นนมจืดอันนี้อะไรคะ น้ำอัดลมนะคะน้ำอัดลมเป๊ปซี่โค้กนะคะ อันนี้อะไรคะ ลูกอมนะ ไปนี่นะคะ ดูดีๆฝรั่งค่ะนี่คือฝรั่งนะคะ ส่วนนี้นะคะ นี่เป็นแอปเปิ้ลสีเขียวนะคะแอปเปิ้ลจะมีแอปเปิ้ลแดงกับแอปเปิ้ลเขียวอันนี้คือแอปเปิ้ลเขียวนะคะ และสุดท้าย ช็อกโกแลตเหรียญทอง เดี๋ยวให้แต่ละกลุ่มนะคะขอตัวแทน กลุ่มละ2 คนพอ ใครก็ได้ค่ะ2 คนพอ ตะวัน กลับไปนั่งก่อน อ่ะโอเคเอากลุ่มที่2มาเล่นทีละกลุ่มดีกว่าโอเคเฟิร์สออกมา อ้าวกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่ง2 คนค่ะเอาสตังค์เอาซัมเมอร์มา อ้าวกลุ่มที่สี่อ่ะโชกุนมาอ่ะไอเฟิร์สออกมา อ้าวกลุ่มที่สามใครคะ2 คนลูกอ่ะเอาทีมกับออแกน อ่ะโอเค ทั้งสี่คนดู ทั้งสี่คนดูนะ ให้หยิบกันคนละ1 ชิ้น โอเค อ่ะแล้วมายืนก่อนยืนหันหน้าให้เพื่อนดูก่อนว่าเราหยิบอะไรกันว่าเราหยิบอะไรกันบ้าง ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ทั้งสี่คนนี้นะ ของทั้ง8ชิ้นนะ มีอาหารที่เราทานเข้าไปแล้วทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีบางอย่างที่ทานเข้าไปมากๆแล้วทำให้อ้วน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆจับกลุ่มเอง8คนนี้ นะคะของใครที่กินแล้วมีประโยชน์ ให้มายืนฝั่งนี้ ส่วนใครที่กินมากแล้วอ้วนมายืนฝั่งนี้อ่ะจับเลยค่ะ
น้องปี เฮ้ยอาจารย์
ไหนจับตัวเองซิลองจับตัวเองซิถ้ากินมากแล้วอ้วนมาฝั่งนี้ค่ะ มาฝั่งซ้ายถ้ากินแล้วสุขภาพแข็งแรงไปฝั่ง โน้นเลยโอเคแล้วดูให้เพื่อนดูซิ ดูให้เพื่อนดูซิถูกไหม มาเดี๋ยวมาตรงนี้ลูก มาตามมาตรงนี้ค่ะ
อาจารย์ไม่ถูกกัน
ยืนค่ะโอเค ทุกคนดูค่ะ ของออร์แกนเป็นอะไรคะเป็นเลของฟิล์ม ลูกอมของอาชัน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตและของโชกุน ของทั้งสี่อย่างนี้กินมากแล้วเป็นยังไงคะ อ้วนทำให้อ้วนนะคะเอาไปดูฝั่งนู้นบ้าง ของใบเฟิร์นเป็นอะไรคะ แอปเปิ้ลสีเขียวของเฟิร์สเป็นอะไรคะ เป็นนมของซัมเมอร์เป็นอะไรคะ ข้าวและของสตางค์เป็นอะไรคะ แอปเปิ้ลไปแล้วเป็นอะไรคะฝรั่งฝรั่งทั้งสี่อย่างนี้กินเข้าไปแล้วเป็นยังไงคะร่างกายเป็นยังไง แข็งแรงนะคะสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เพื่อนๆทั้ง8คนแบ่งกลุ่มถูกไหมคะ ถูกอ้าวบอกเพื่อนๆหน่อยเยี่ยมมากเอาของวางไว้ในตะกร้าเหมือนเดิม แล้วกลับไปนั่งที่ตัวเอง โอเคนะ ตอนนี้ เด็กๆสามารถแยกประเภทได้แล้วว่า อาหารแบบไหน ทานแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรงอาหารแบบไหนทานแล้วทำให้อ้วน เรามาดูใบงานกัน เด็กๆยังไม่จับของบนโต๊ะนะคะฟังก่อนเนาะ อ้าวมาดู ใบงาน จะมีรูปเด็ก สุขภาพแข็งแรง1ใบ เด็กอ้วน1ใบ นะคะที่เป็นแผ่นกระดาษอยู่บนโต๊ะนะคะ ส่วนในซองในถุงพลาส ติก ใช้ถุงพลาสติกนะคะ เป็นของอันนี้ จะมีเป็นภาพอาหารอยู่กี่ชุดสองชุดนะคะนี่อันนี้คืออะไร ช็อกโกแลต ลูกอะไรลูกโดนัท ลูกอม ขนมเค้ก น้ำอัดลม เค้ก อันนี้ก็คัพเค้กมาดูแผ่นนี้บ้างค่ะอะไรคะแครอท สับปะรด แอปเปิ้ล อะโวคาโดสตรอเบอรี่บรอกโคลี ข้าวค่ะ ทั้ง14อย่างนี้เป็นอาหารที่เด็กๆกินได้ แต่อย่างที่คุณตั๊กบอกบางอย่างกินเข้าไปมากๆจะทำให้อ้วน แต่บางอย่างกินเข้าไปเยอะเท่าไหร่ก็ทำให้ร่างกายแข็งแรง เดี๋ยวของที่อยู่ในซอง ให้เด็กๆแบ่งกันนะคะแบ่งกัน อย่างน้อยคนละ2ชิ้น แล้วใช้กรรไกรตัด ดูนะคะ ใช้กรรไกรตัดตามกรอบสี่เหลี่ยมนี้ให้ตรง นะ เวลาเด็กๆใช้กรรไกรเด็กๆต้องระวังด้วยนะคะระวังด้วย เมื่อตัดเสร็จแล้ว ให้ติดลงในใบงาน ถ้าเป็นอาหารที่กินแล้วแข็งแรงก็ติดในภาพเด็กที่สุขภาพดี แต่ถ้ากินแล้วอ้วน ให้ติดภาพเด็กอ้วน เศษกระดาษที่เราตัดแล้ว สติกเกอร์ที่เราลอกแล้ว กรรไกรที่ทำเสร็จแล้วเอาใส่กล่องไว้นะคะ ลงมือทำค่ะเด็กๆแบ่งกันได้เลย เด็กๆแบ่งรูปภาพกันได้เลยนะคะใครจะเอารูปไหนก็ได้ค่ะ แบ่งด้วยค่ะต้องแบ่งกันตัดเสร็จแล้วค่อยติดลงในรูปภาพนะคะ ตอนนี้เด็กๆตัดก่อน บางคนอาจจะได้3ลูกเพราะว่ามีทั้งหมด14ภาพ แต่เรามี ในกลุ่มเรามีประมาณ6คน ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆตัดของตัวเองก่อน2ชิ้นแล้วที่เหลือคนที่ตัดเสร็จก่อนแล้วก็ช่วยตัดได้ เด็กๆตัดตามขอบเลยนะคะ ตัดตรงเส้นดำอะตัดตรงเส้นสีดำมาลูกนะโอ้โชกุนเยี่ยมมากเลยมีความตั้งใจมาก
ออกไปหน่อย เลยเอาออกเองสิ
เยี่ยมมากเลยดี ค่อยๆตัดยะดาใจเย็น
แบบนี้ที่ตัดไว้ขอบสีดำเอาของให้เราหน่อย
เอ อยะดาใจเย็น
เอาของให้เราก่อน เอาไป
ใช่ต้องตัดตรงเส้นค่ะ เยี่ยมมาก ค่อยๆตัดใช่ตัดตรงเส้น
อะไร
เดี๋ยวเศษกระดาษแล้วก็ใส่ในนั้นลูก เยี่ยมใช้ได้ เก่งมาก เห็นไหมอาจารย์ฝึกใช้กรรไกรบ่อยๆอาจารย์เริ่มค่อยๆตัดให้ตรงแล้วเหมือนกันเลยธรรมะธรรมะตรงเส้นลูก ธรรมะค่อยๆตัดธรรมะใจเย็นๆค่อยๆตัด ค่อยๆตัดให้ตรงเส้น นี่เห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย
บ้านเขาใหญ่อะ
เอาอย่างนี้เลยเยี่ยมมากค่ะภูผา ตัดเสร็จแล้ววางไว้ก่อนลูก เดี๋ยวค่อยติดทีเดียว
เฮ้ยพูดตัดได้แล้ว
เก่งมากเศษกระดาษใส่กล่องไว้เลยค่ะ
ถูกได้ ช่วยไหม
ได้ฮีโร่ก็ได้แล้วเนี่ย เอาอีกสองอันฮีโร่ตัดไว้ก่อนตัดไว้ก่อน เด็กๆตัดเสร็จแล้วอะเอาของตัวเองวางไว้บนโต๊ะดีๆนะลูก เยี่ยมมาก
อันนี้กล่องเป็นประโยชน์ใช่ไหม
เดี๋ยวเวลาเด็กๆติดเด็กๆลองดูกันนะ ลองคุยกันในกลุ่มนะคะว่าอันไหนที่ทานแล้วแข็งแรงอันไหนที่ทานแล้วอ้วนเนาะ ตัดให้เสร็จก่อนนะคะลูกแล้วค่อยติด
เพื่อนเปิดอันนี้ได้ไหม
เยี่ยมมาก
ไม่ได้
ตัดให้เสร็จก่อนค่ะลูกเดี๋ยวค่อยติดทีเดียวได้
ไม่เอาเราจะเอาเด็กส่ง
ใช้ได้เดี๋ยวค่อยติด ไม่ใช่ อ่ะตัดก่อน
มันก็จะหมดแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งติดตัดก่อน
มันหมดแล้วไอ้เจ้า ไม่มีเอฟก่อน มีแค่นั้นแหละ โอ้ยอีก โอ้ ได้
ใครตัดเสร็จแล้วเอาเศษกระดาษใส่กล่องไว้นะคะแล้วกรรไกรเก็บไว้ในกล่องไว้เลยลูก
ตัดเสร็จแล้วค่ะ ไว้ เฮ้ยเก็บใจก่อนเลย ได้แล้ว คิดดิ
ออมสินเดี๋ยวออมสินช่วยตัดคัพเค้กด้วยก็ได้ลูก ขยับปิดดีๆออมสิน เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะดูดีๆช็อกโกแลตติดอันไหนลูก อ่ะออมสินออมสินติดใหม่ดิ ออมสินเอาข้าวผัดติด ติดให้อยู่ในกระดาษ อ่าเก่งมากเห็นไหมเด็กๆได้ตัดกรรไกรแล้วค่อยๆแกะติดสติกเกอร์เอง อัญญาตัดเสร็จแล้วอัญญาติดได้เลยนะคะ ค่ะค่อยๆ
เฮ้ยเอาให้เราด้วย
เธอเล็กจิ๋วเลย อะไร เป็นไร
อ่าได้แล้ว
ไม่ได้เลย
เอาใส่กระดาษเลยข้างในกล่องนี้เลยค่ะ อืมเราเป็นเราติดได้ นี่ยังเอ่ย กลุ่มไหนถ้าตัดเสร็จหมดแล้ว เด็กๆแกะติดสติกเกอร์ได้เลยนะคะ แล้วดูดีๆนะ ลองดูกันนะคะว่าอันไหนมีประโยชน์ ทานแล้วสุขภาพแข็งแรง ภาพไหนที่ทานแล้วอ้วนเกิน
ทำไมเป็นไม่ได้สักที
ค่อยๆแกะ อ่ะทีนี้ตัดเสร็จแล้วเอาเด็กๆค่อยๆแกะสติกเกอร์ ใครที่ตัดเสร็จแล้วแกะสติกเกอร์ติดได้เลยนะคะ อ่ะปานแกะติดเลยค่ะ
ได้แล้ว
เก่งมาก รูปอะไรรูปอะไรติดให้ถูกนะ เออ เยี่ยมมาก ไหนแกะได้ยังโชกุน นี่มันจะมีอีกนิดนึง มันจะมีมุมเล็ก ระดาได้ยังคะ พอลอกเสร็จเด็กๆดูก่อนนะว่าเราจะติดตรงลูกไหนนะคะ กลุ่มไหนเรียบร้อยแล้ว เก็บเศษกระดาษกับกรรไกรไว้ในกล่องด้วยนะคะเศษกระดาษที่เราตัดแล้วอ่ะ อันนี้รูปอะไรเค้กเค้กจะติดไหนดีจะติดเด็กอ้วนแล้วติดเด็กสุขภาพดี พอติดเสร็จแล้วเด็กๆติดลงไปในคาบเลยนะคะเก่งมากเยี่ยมมาก ดูดีๆนะก่อนติดติดให้ถูกแผ่นนะคะ ตรงนี้ว่าไงคะนี่คัพเค้กค่ะ แกะติดได้เลยจ้า คัพเค้กติดตรงไหนดี ช่วยกันแกะช่วยกันติดได้ค่ะ ซัมเมอร์แกะเลยติดเลยค่ะ คัพเค้กอ่ะผู้ผาติดเนี่ยอะไรนะแครอทอ่ะแกะเลยค่ะติดได้เลย ช่วยกันแกะช่วยกันติดได้เลย นี่ไงตรงนี้ค่ะ อ้าวติด กลุ่มนี้ติดเสร็จยังคะ ติดเสร็จแล้วเอาเศษกระดาษลูก เอาดิเอาที่ถูกไหม โดนัทติดแผ่นไหน เยี่ยมมาก เก็บเศษกระดาษกับกรรไกรเลยค่ะ แล้วนั่งรอก่อน เอามาวางไว้นี่ก่อนอาจารย์มาวางไว้ที่โต๊ะก่อนค่ะ แล้วนั่งรอก่อนจ้ะอาจารย์ เดี๋ยวรอเพื่อนๆกลุ่มอื่นก่อนนะค อ่ะเดี๋ยวรอกลุ่มหนึ่งแป๊บหนึ่ง กลุ่มไหนเสร็จแล้วเศษกระดาษกับกรรไกรเอาใส่ในกล่องไว้นะคะแล้วนั่งรอก่อนนะคะ
โอ้โหสวยสวยเว้ย
อ่าใช่มันจะมีนิดนึงอะที่เป็นมุมแบบ
ใช้เล็บฉีกตรงนี้มันก็ออกมาสวยไหม
เอาฝาเอาที
<laughs>
อ่ะเอาเศษกระดาษ เศษกระดาษใส่กล่อง
อันนี้ใครแม่เฟิร์ส เฟิร์สแม่ แม่เฟิร์สอย่า
เอาเลยอันนี้เนี่ยมันคืออะไรคะเออ ลูกอะไรดำ โอเค
ว่าตอนนี้กับ
หรอ
ไม่เคยคนนี้ก็เป็นเพื่อนเราคนนี้ก็เป็นเพื่อนเรา คนนี้ก็เป็นเพื่อนคนนี้คนนี้ก็เป็นเพื่อนคนนี้คนนี้ก็เป็นเพื่อน
อ่ะใช้เสร็จแล้วนั่งรอแป๊บนึงอ่ะกลุ่มไหนเสร็จแล้วเอามือวางไว้ที่ตักเอางานวางไว้กับโต๊ะข้างบน เศษกระดาษ ดูเศษกระดาษบนโต๊ะด้วยนะคะดูตามพื้นด้วยนะคะเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยเอากรรไกรใส่กล่องให้เรียบร้อย เอา เดี๋ยวก็เค้ก ก็เสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้ว อ่ากลุ่มนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราแป๊บ ตามสีได้หรือยังคะ โอเค อ่ะกลุ่มไหนเสร็จแล้วยกมือค่ะ กลุ่มสีว่าไงคะอ่ะกลุ่มสีก็เสร็จแล้วโอเค เย้
ของเรา
เด็กๆดูใบงานตัวเอง ดูใบงานในกลุ่มของตัวเองแล้วตรวจสอบดูความเรียบร้อยว่าเราติดหมดหรือยังเรียบร้อยหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วอ่ะเด็ก ขอตัวแทนถือใบงานออกมาค่ะ ขอตัวแทนถือใบงานออกมา
ดูตัวแทนไป
ใครก็ได้ค่ะเอากล ลุ่มที่สองมาแล้วค่ะ ยืนเลย นี่กลุ่มที่สาม ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นคู่กับ โอเค แล้วโชว์ผลงานสตางค์มานี่ โชว์ผลงานให้เพื่อนดู ชูดีๆชูผลงานให้เพื่อนดูค่ะ เด็กๆมาดูสิ ว่าแต่ละกลุ่มเพื่อนติดถูกไหม มาดูกลุ่มที่หนึ่งก่อนค่ะของสตางค์ เด็กอ้วน ดูสิคะถูกไหมคะ ถูก ครูขาชูค่ะ เด็กสุขภาพดีถูกไหมคะ ถูกปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งหน่อยค่ะ เก่งมาก ต่อไปกลุ่มที่สองค่ะ ของตะวัน ถูกไหมคะดูดิ ถูกต้องอาชันชูดีๆลูก นี่เด็กสุขภาพแข็งแรงถูกต้องไหมคะ ตบมือให้กลุ่มที่สองหน่อยค่ะ ทดสอบนิดนึงมากลุ่มที่สามสิของอินดี้อินดี้ติดรูปอะไรในนี้บ้างลูก มีแอปเปิ้ล แครอท
อะโวคาโดมีเม็ดไหมเนี่ย
ช่วยบอกหน่อยอันนี้คืออะไรคะ
อะโวคาโด
อะโวคาโด แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
อันนี้สับปะรด
มีสับปะรดมีอะไรคะ
บรอกโคลี
บรอกโคลี
ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่และ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ เด็กอันนี้ทานแล้วสุขภาพแข็งแรงถูกต้องไหมคะ ถูกต้องมาดูของซีน ของซีนมีอะไรบ้างลูก
เค้ก
เค้ก อันนี้ลูกอมอันนี้ละคะ
ช็อกโกแลต
อันนี้ขนมหวาน ซีนอันนี้ขนมหวาน คืออะไรคะซีน คนอื่นช่วยตอบด้วยแล้วอันนี้คืออะไรคะ คัพเค้กอันนี้อะไรคะ ช็อกโกแลตอันนี้อะไรคะ น้ำอัดลมอันนี้อะไรคะ โดนัทถูกต้องไหมคะกินมากอ้วน กินมากแล้วอ้วนนะคะของอันนี้อ้าวสุดท้ายค่ะ สุดท้ายมาดูของโชกุนกับใบเฟิร์นซิ เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมคะเหมือนกับที่เพื่อนๆกลุ่มอื่นติดไหม เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นทุกกลุ่มสามารถติดได้ถูกต้อง สามารถติดได้ถูกต้อง เก่งมากเลยแสดงว่าเด็กๆรู้จักแล้วว่าอันไหน มีประโยชน์อันไหนกินมากแล้วอ้วนปรบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมมากเด็กๆกลับไปนั่งที่ตัวเอง กลับไปนั่งที่ตัวเอง เอาวางไว้ วางไว้ ไปวางไว้ อ่ะวาง สรุปหน่อย อ่ะครูขา พี่ดาว อ่ะเด็กๆมาดูนะ สรุปว่า อาหารที่กินเข้าไปมากแล้วทำให้อ้วนมีอะไรบ้างคะ ช็อกโกแลต โดนัท ลูกอม เค้ก น้ำอัดลม เค้ก คัพเค้กของพวกนี้ ที่เด็กๆตักแล้วติดลงไป ถ้าทานเข้าไปมากๆทำให้อ้วน อ่ะเรามาดูต่อ อะไรที่ทานแล้วทำให้สุขภาพแข็งแรงดีเด้ อะไรคะเนี่ย แครอทมีอะไรคะสตางค์อะไรคะเนี่ย รูปอะไรคะเนี่ยที่คุณชี้อยู่ สับปะรด อะไรคะแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ อะโวคาโดบรอกโคลี นี่ ทั้งหมดนี้ทานเข้าไปแล้วทำให้สุขภาพแข็งแรง ต่อไปนี้เด็กๆสามารถเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ถ้าเด็กอยากสุขภาพแข็งแรง เด็กๆต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ ใช่ไหมคะ แล้วจะทำให้เราทำกิจกรรมต่างๆได้ เล่นกีฬาได้ นะคะ มีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นโรคเนาะเอาละเดี๋ยวเราจะถึงเวลาทานอาหารกลางวันแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนทานอาหาร เราก็ต้องทำอะไรด้วย ก่อนไปทานอาหารแล้วต้องทำอะไรด้วย ล้างมือให้สะอาดก่อนที่เราจะทานอาหารด้วย แล้วเราก็ต้องเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เราก็จะจากกัน ก่อนจากกันเด็กๆต้องพูดคำว่าอะไรคะ สวัสดีค่ะคุณครู ทั้งหมดสวัสดีจ้า